เขาละอยู่ซื่อๆเขาก็มีคนซื้อปลูกให้เนาะเฮ้ย
สบายดีพี่น้อง ไผเฮ้ย สบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง มื้อนี้มาหายายแปพี่น้องได้มันมาให้
หมื่นแปดพันหกหมื่นห้าพันแปดร้อยดอลลาร์ รถคันนี้
ได้มันมาให้ยายแปพี่น้องข้างมาบ่เห็นไผ สองธงรวมจะธงหนึ่งพี่น้องเลยจะบ่ได้หิวหลายอัน มันปลายุกิซื้อให้ว่าในน้องลีดไปส่งขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อที่ซื้อมันให้กิน มันแก้ว ได้ของมาให้ยายแปตัวติโต้นะพี่น้อง อีชีกับเขาป่าโอ้หัวมันเนาะ ได้คืบหนึ่งอะได้นี่บ่แม่นศอกได้นี่ ได้คืบหนึ่ง เห็ดผู้เดียวบ่ได้หะเนาะ สี สีเอ้ยสี พาน้องอีมาหาหม่ำน้ำพี่น้อง โหเด็ดน้ำกันแล้วบ่ บ่ได้เห็นกันแต่เฮิงเขาก็ดิ อืม มามื้อนี้มักสลีก็ใหญ่กว่าเก่าเลย หาไผก็บ่เห็นตาเงี่ยงก็บ่อยู่ อิหยังอ่ะอย่าบอกเด้อว่างัวกินมันเพิ่นน่ะ มันแก้วน่ะ โอ้ย ป้าน่ะสิขวัดขายโลละยี่สิบบาทกินใส่ปากก็ให้มันรอดก่อนเถอะเพิ่นอย่างเงี้ยงเบิ่งงัวก็บ่กุ้ม อย่าแปลไปคว้าทางใดเนาะ
บ่แม่นมองบ่แม่นมองหลักดอก
เจ้าหมองเก่านี่บ่จัก
บ่ บ่แม่นมองหลักแล้วก็บ่แม่นมองนี่พูน มันมีคนเดียว กูยังไม่ตกใจ แบบนี้บ่
ค่ำบ่แล้วสิมา แปรน่ะ
แต่เขาหาโมงกูเลย
หึ
บ้านเนี่ยก็ยังตีกับเขาหาโมง
ยังอีกบ่เฮ้ยไอ้น่ะ บ่
สามตัดบ่ได้
ตาเงี่ยงเราคือมาดุมาดันแท้อันนี้นะ
อันโต๊ะอ่านข้างนอกนั่นขากลางนะยายแปโต๊ะเห็ดชุ่มนอนน่ะตาเงียงเห็ด
มันเป็นจั่งใดเนาะจิตใจหั้นนะ
นะเอาเปลี่ยนแปลงกันถูกต้อง
จิตใจซุมเราน่ะเป็นจั่งใดเนาะ คันบ่ถ่ายเพิ่นพอถ่ายมึงดูนะเบิ่งสิเปิดให้เบิ่งนี่
เพราะว่าเองไปเปิดให้คิดว่าบ่มีคน ไง คิดว่าบ่มีคนแต่แม่นนั่งสูบอยู่
ในนี้
เออกินอื่นออกมาเองอย่างไป
สาธุ ฉันสะได้ก็ยายพ่อ <laughs> เป็นผัวเฮาเด้อ เตี้ยตีนยันข้านี่อยู่ จักอีหยังมากบ่หนึ่งไปอยู่บ่อนหนึ่งอู้ย สรุปแล้วนะมุ้ยไผเป็นเสาหลักให้ไผได้เลยนะ
ไม่ค่ะ
นั่นแหละมันจะเว้ากันบ่ได้นะ แล้วมันจะเว้ากันบ่ได้มันจะเป็นที่พึ่งที่อิงให้กันบ่ได้นะ พ่อว่าลูกลูกว่าพ่อ
คนสำคัญ
เออแม่ว่าแม่ ที่แท้น่ะคนสำคัญ ชิ้นชิ้นเสมอกันจะอยู่นำกันได้ จักอีหยัง เป็นสุมเป็นแสงอยู่ มาดูดุเหตุให้ดุนั่นนี่นะ ถ้าดุปานนี้ไปเคิงก็เถียงแล้วก็หาแนวมาหยุกขึ้นก่อนเฮ้ย กระติ้งก็มีผ่าเองกว่าไม้กันนี่นะนี่ ดุเหตุแนวมันบ่ได้บ่ดีนะดุนะดุแบบคิดไปว่าคือสิเป็นเฮือนเป็นซ่านเฮ็ดไปอยู่ไป บ่แม่นนะเว้าเด้อเฮ้ย
ตะกี้นะสมอยู่เดี๋ยวนี้บ่จักสมปานใด
บ่อยากชมแล้วนะเฮ้ย
อันน่ะออกมาแล้วบ่น่ะ
ออกมาแล้วนี่นะ
เห็นแต่หัวพุ่นน่ะมันเงียๆออกมาแต่ปาก ตะเงียงบ่สมกับยายแปบ่หรือพอๆกัน ว่าเรื่องอันนั้นก็พอๆกันอยู่นะเฮ้ย
พ่อๆนะ ถ้าจะบ่ชมผัด ชมอยู่นะ
เสือ โอ้ยเป็นสาวบ่
ชมกันอยู่กับยายแปนั่น หาหายากเด้อ หายากเด้อผู้สิใจดีคือยายแปสิมานั่งเบิ่งผัวแนวนี้นี่ หายากได้เด้อสิบอก โลกใบนี้ทั้งใบจะมีแต่แปนี่บ่จัก
เบิดในโลกมีแต่แปบ่
โอ้ย
ที่เฮ็ดได้แบบนี้บ่
เออ
แต่พอแห้งยังมากประทัดสิ่งเลยเนาะ โลกมีแต่แป เป็นได้นางตามไปจื้อ หนักได้แบบ
โลกใบนี้มีแต่ยายแปเฮ็ดได้แบบนี้ เฮ็ดได้จั่งซี้แล้วก็ทนได้จั่งซี้หั้นนะ อืม อืม อืมแล่นว่าวเออมีหมูอ้าวมึงตายสุ นี่นะบักใหม่ลงเรืออีกแล้ว ป่าแปนแหน่เด้นี่ เราสาวเนี่ยเขาไปบางบ่เลย เฮ็ด ตั้งยังเฮ็ด เต็มคาราเบล ตายกูจูด
มันน้อยหนึ่งนิดเดียวมัน
ไม่ได้ซ้ำ ถ่ายจะแปลมาแต่หาแต่ขายบ่ โอ้ยชี้ก็ออกมาแล้วพวก โอ้ยดูอยู่ผู้เดียวอีนาวนะกะ ผัวบ่ได้ซอยบ่นี่
เออ
เฮ็ด
ได้เนาะได้จะมาเอาไปก็ไม่ต้อง
ป้าเธอเฮ้ยคะแนนมาแล้วกำลังมาหลุดๆเฮ้ยผู้ทั้งผู้กะเด ผู้แล้วผู้ภาพสองซ้อนสามมันก็ถึก จัก
ได้เพียง
จัก ก็ได้มาแล้วก็ยังว่าภาพสองภาพสาม เฮ้ยสีสิแล้วนะหัวมึง เก่งอะลีเนา ไปเบิ่งห้อยมีไอ้แปรก่อนได้อยู่บ่
เดี๋ยวมันเลย
ผู้เดียวมัน
ผัวยังบ่ได้ซอยเลยติ
เออ
ว่าแล้วยังว่าบ่บ่พ่อเมียบ่เพียงบ่เป็นตา
นั่นแต่ตื่นนะผัวเมียเป็นอะไร
เผื่อสิแล้วเนาะเฮ้ยบอกคือ
ยัง
เมื่อยนำอีซีเด้
ไปไหนซะ
มึงเลือกมึงคิดดีหรือบ่เนาะ
โอ้ยกันผัวเฮ็ดซอยกันเฮ็ดซอยกันมันก็ได้ก็ได้ก็ได้แต่มันช่วยกัน
มึงคิดดีหรือบ่ยังว่ามันมาปลูก
นอนกินนั่งกินนั่ง
ยายแปเอ้ยได้ยัง
ยาหัวมันเนี่ยผมมันเท่านั้นเนี่ย ผมมันเนี่ย
มันคงมันหมักนั่นน่ะเนาะพี่อ้าย
มากันนั่นเลย
เป็นตาเมื่อยนะมันอยู่ไหน
เงาเนี่ยว่า
ได้อยู่หอยนะยาย
เมื่อมันฉันมันเล่ามันว่า
ได้บ่หอย
ของมันเลือกเองนั่นเนาะ มันหมักแล้วน่ะ
มันจะมีทีเดียวเลยเลยนั่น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 เลย
มันแรกว่าแม่นอนเชิง
ป๊าดโทพุทโธธัมโมสังโฆ เต็มกระตาเครื่องกระตาอัญญะ
นี่มันก็ว่า
หอย ไปซื้อน้ำยายแปรมาเมียนี่ก่อน ออกไปแล้วตามหลังไปก็ไปแล้วนะเฮ้ย
บอกมันบ่ได้ มาเอาเอาพัวมาไม่ใช่มาพัวมาเห็นมาสามพัวมานั่งกินนั่นกิน กินกระดูกที่คอมัน โอ้ย ห้องนี่ห้วยตีทางมันนี้อยู่เลย มันไปละไปแล้วมันคอกูเลย นั่ง ตื่นมาแต่ไม่ตื่นมาไหน เนี่ยไม่ใช่ครับเราไปนะเราไปบ้าง ไม่เนาะ ปีนี้มันก็ยัง
เจ้าเรื่องจะได้คุยคุ้มสอง
ว่านี่แหละ โยงโยงลงเดียว หาได้เลยคือมันใช่ มันใช่ยังหาเงินให้ใช้ มันให้กินให้กิน มาเห็ดมาสร้าง มาอย่างไรมามาน้อยนั่งกินนั่งกินนอนเว้น เฮ้ย
ยามได้
ขนาดจะหาหาเกียรติอย่างเกียรติไม่มา
บ่ซ่อมเบิ่งนะยามได้กินมันก็เฮ็ดแบบ
งานได้กินยังเห็ด
บ่เฮ็ดแบบ
ไม่ได้กินกับบ่เห็ดนอนตะตือตะโปอยู่
เฮ็ดแบบ เฮ็ดแบบอัน เฮ็ดบ่เต็มที่หั้นนะมันมันคนขี้คร้านว่าซั่นซะ
ไม่อยากว่าว่านะพี่น้องเอ้ย อยากว่าพี่น้องมันกลุ่ม
เจ้าคือบ่เว้าต่อหน้าต่อตาเขา
ว่าแล้วมันมันว่าว่าอะไรมันก็ผิดคน
เออ
ผิดเรื่อง
เว้าต่อหน้าต่อตาเว้าใส่พวนพูน
เว้าแล้วอยู่ตรงหน้าเมื่อยเมื่อยเว้าแล้ว
ก็สิไปเว้าใส่ละบ่เมียก็เว้าใส่หน้าค่ะพุ่น
เว้าเว้าใส่หน้ามันหั่นแหละมันเฉยอยู่
คันเว้าใส่เมียเขาจะไปเว้าใส่อีซีมันกัน
เว้าใส่หน้ามันมันก็ผิดตัวนั้น
เออ
มันบ่ผิดดอกอีซีนั่น
เอ๊ะผิดมันด่าเขาผิดสิบ่เขาบ่เลย
คะแนนคะแนนเจ้าอย่าไปเว้าอย่าไปบอกมันว่ามึงบอกแน่ลูกผัวมึงน่ะมันบอกบ่ได้แล้ว
ให้ไปเลย มันก็ให้ไปอีกฮะ
มันบอกบ่ได้
มันบอกบ่ได้มีแต่เจ้าน่ะเว้าใส่หน้าผัวมันนั่นใครก็มานั่งจมอยู่ผู้เดียวนั่นนี่มันบ่ได้ผล
ให้เก่าเขาเว้า คนมากแห้ง
ว้าวนะว้าวใส่ผู้ว่านพุ่น
ถ้าเขาว่าเขาว่าในห้วย
บ่พี่ไอ้
ไปเราได้มือนั่นพุ่งเอาเสื้อผ้าเราเราได้
ไม่อยากให้เจ้าเว้า
นี่หนูลูกตานั่นเราได้ เรียกว่ามันมันพิษมึงอ่ะพิษมันนะ
เวลา บ่พี่บ่พี่ก็ลอกเบิ่งว่าจังจะเว้าต่อหน้ากัน
เอ้ยใครเขาว่าเขาจะเข้า เขาว่าอะไรยันพิษนะ นั่นนี่รถเขารถมันพิษกับสอนเขาเนี่ยแล้วก็มันนี่
มันนอนกินน้ำกินมันสิเฮ็ดหยัง
เขาไม่ได้ว่าเขาว่านั้นผิดเขาว่าเขามาแล้วคือพันแล้ว
เบิ่งหอยดีกว่าเรา ขี้เกียจจักเว้าแล้วพี่น้องเว้าแต่เรื่องเก่าๆเดิมๆถ่ายไปอย่างอื่นดีกว่า
แล้วมันเงี้ยนี่นะเงี้ยนี่มันเอา ที่มันเงี้ยมาว่ามาว่า
ถ่ายมื้อใดก็ยังเหมือนเดิม <laughs> ถ่ายเบิ่งหอยนี่พี่น้องมื้อนี้นี่เอ้ยตาออนซอน
เป็นเก่งเนี่ย
ตาออนซอนหอยแม่ใหญ่แป้คักเด้อพี่น้อง
ว่ากันว่ามันว่ามันดูนี่ เออโจมตีกันแล้วมันมีอะไรมันเห็นภาษามาให้
ทั้งอีทีทั้งเจ้าทั้งแปรเนาะ
เออ เออ มึงไม่เห็นภาษาอย่างนั้นมึงไปเลยลูกเอ้ย
บ้านนี้
มึงนั่งกินนอนกินเฮือนพ่อแม่เจ้าคนแล้ว
สิฟังว่าเจ้าว่าผู้เดียวมันก็บ่แม่นที่เนาะ
เออ เออว่าผู้เดียวก็ไม่ได้ยินนี่
มันต้องทั้งเมีย
ว้ายคุณมึงรู้ฮะ
เออเจ้า เจ้าจมอยู่เด้อจังไหนยายแปรพาหมูเรามาอีกแล้วสิหายหัวเจ้าอีก เราอยากอายค่ะเขาจะย่างมาล่ะค่ะจะเศร้าเด้อจมอุ่มๆแกเราสิหายเจ้าอีกค่ะ
ตายตายไม่ตาย เออเลย เขาจะเฮ็ดภาษากันมาถึงมันเองมึงไปนั่งกินนั่นกิน มึงไปสร้างเป็นที่หรือวะ
อ่าจมได้อยู่แต่ว่ายายแปรมาแล้วก็
ซ้ำนี่แหละพี่น้อง